ขาปูอลาสก้าย่าง ขาปูทาราบะ ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย
อืมไม่ได้
เลือกไม่ได้ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่
ซีเหมินต
ซีมันติ
เราไปิไหน
Modern Toilet มันคืออะไร
ไปกินขี้นะฮะเป็น
เออ
ขี้ค่ะ
ร้านที่แบบว่าเป็นขี้เลยก็คือเปิดคลิปมาก็พูดถึงแต่เรื่องดักๆเลย
ขี้
ขี้
ขี้เพราะฉะนั้น
แล้ววันนี้เช้ามากพูดถึงเรื่องขี้เลยอันดับแรก ไป let's go เดี๋ยว
ไปมึงนำสิ
จะนำทาง let's go
โอเค คือร้านอ่ะมันจะเป็นเหมือนทำนองว่าแบบ modern มากคือจัดแบบว่าแบบคือเสิร์ฟมาในโถส้วมอ่ะ
เออ
คือจานอะไรก็แม่งเป็นโถส้วมหมดเลย
ฉันก็นึกว่าเธอปวดขี้ตอนแรกไปกินขี้
ที่
เออ
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
งงมาก ชื่อปู
มาจากที่ไหนคะ
ไทยแลนด์
มาจากไทยแลนด์
สาวระยองสาวระยอง
มาคันถึงที่นี่เลยส่วนคนนี้ก็คือ
เออ
เพื่อนสาว
กลอยใจยิ้มละไม
นี่
และส่วนอีตาคนนี้
อีตาคนนี้เพื่อนค่ะ
ผัวปูอัดอีกที
เออ
ผัวก็ปูอัดอีกทีหนึ่ง
ใช่นี่
อ่าได้หมด
เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ซีเหมือนติงเดี๋ยวเราจะพาปูอัดเนี่ยไปหาอะไรกินนะตอนกลางวันเนี่ยซีเหมือนติงยังไม่ตื่นนะเหมือนกับพวกเราที่แบบต้องตื่นหลังเที่ยงขึ้นไปถึงจะแบบ
เออ อ่า
fresh นะถึงแล้วเหรอ ไหนวะอ๋อยัง
นี่มึงตรงนี้สวยมึงชอบมากเลย
ไม่ถึงใช่อันนี้ต้องกลางคืนซีเหมือนติงเนี่ยต้องกลางคืนถึงจะสวย
สวยเออ
ไหนขอแนะนำซีเหมือนติงแบบคร่าวๆหน่อยเพราะเราเพิ่งเคยมาครั้งแรก
วิระวังรถ
คือเป็นที่อะไร โดยซีเหมือนติงจะเป็นโซนช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของไทเปเลยนะคล้ายๆกับชิบูย่าของญี่ปุ่นนั่นเองและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือขายของแฟชั่นเยอะมากนะเหมาะสำหรับของคนวัยรุ่นส่วนคนคิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นอยู่ก็สามารถไปได้อย่าลืมไปกันนะจ๊ะ
ที่เหมือนติ๊ก
คือเป็นที่อะไร
ที่เหมือนติ๊งเหรอสยามอ่ะสยามบ้านเรา
คือสยามแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าเหมือนยังเช้าอยู่นะ
มาหมุน
นี่ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วนะคือแบบ
โอ้
โอ๊ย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 น่าเกลียดมากมึงทำเหี้ยอะไร
มึงเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
อะไรหรอจริง เสิร์ฟมาในโถส้วมเลย
ไม่เราขี้ว่านี่คือ
เป็นแกงกะหรี่เสิร์ฟมาในโถส้วม
อ๋ อ
ก็จะเป็นขี้ everything คือเป็นขี้ขนมก็จะเป็นรูปขี้น้ำก็เสิร์ฟมาในทุกอย่างแบบเป็นโถส้วมเกี่ยวกับ อุนจิหมดเลย
มึง แล้วมันไม่มีอะไรกินดีกว่านี้แล้วเหรอ
มีแต่ว่าจะต้องไปเพราะว่ากูอยู่มา4 ปีแล้วยังไม่เคยได้ไปเลย
Modern toilet here.
อ๋อนั่นไงรูปขี้เอ้ยโถส้วมมาแล้ว
จริงเหรอ
นี่ไงก็นี่ไงเป็นรูปโถส้วมรู้สึกว่าข้างหน้า
เออ วันนี้
นี่ไง
มากินขี้
อ๋ออันนี้นี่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 คืออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า นี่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 
เฮ้ยมึง
นี่ไงอันใหญ่โตเลย
เห็นปะ ขี้เออกินขี้จริง
เอ้ย น่าเดี๋ยวมากินขี้ไปโอเค
เออ
we are already to eat shit
วิเธอ
Yeah.
yeah
ว้าวว้าว
อีปูไปนั่งขี้ไป
Can you up there?
เป็นการขี้แบบชาเขียว
ก็อันนี้นะคะเขาบังคับให้ว่าทุกคนจะต้องสั่งคนละหนึ่งอย่างขั้นต่ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบมีรูป ดูได้เลย เธอพาดูเร็ว
เนี่ยแล้วดูแบบว่าเนี่ยเหมือนขนมเนี่ยก็ทำแบบว่าเป็นรูปที่แบบว่า
ลูกขี้
รูปอุนจิหมดเลย
เออ
นี่ไงที่เสิร์ฟมาในโถส้วมแบบกด
อันนี้ไอติมใคร
ไอติมของเขา น่ารักอ่ะ การที่เอาแบบรูปของเพื่อนสาวไปตั้งตรงที่หน้าโถขี้แล้วถ่ายรูปคือเป็นการบูลลี่เป็นนัยยะเป็นมีนัยยะว่า
อุ้ยมึงจะอายคนนะรูปตัวจริง
นี่ตรงปกเวอร์ตรงปก
แล้วรูปตรงปกมากนะ
ตรงปกมาก
เปลี่ยน
นาเปโตเคยเสียเปล่า
จริงเหรอ
ทำไมทำร้ายกับ
เยอะ
เยอะมากหมายถึงว่าอันนี้เยอะเกินอันนี้ไอ้โถเนี่ยเยอะเกิน
ว้าว
อ๋อใส่มาในฝาชักโครก
เออขี้จริงแหละมาเสิร์ฟแบบในโถส้วม
ไข่รวมๆอะไร
แล้ว ฝาชักโครก
ฝาชักโครกที่จริงหนึ่งสองสาม
ขี้ของคนกินผัดกะเพรามาส่วนนี้ก็คือกินขี้คนญี่ปุ่น
ขี้ ขี้แกงกะหรี่
นี่มากินชิมลองชิมผัดกะเพราดู เขาใส่อะไรวะผัดกะเพรามัน
เธอดูนี่
เป็นรสชาติแบบไหนไม่รู้อ่ะ
เธอแล้วฉัน
แต่สีมันโอเคนะ
ขอชิมหน่อยไหมไทยไหม
มันเป็นกะเพรารสชาติอะไรไม่รู้อ่ะ ได้อยู่แก้ขัดได้อยู่
<laughs>
ปล่อยสมาทูไฟ
มันก็อร่อยนะแต่ว่าถ้ากินผักกะเพราแล้วเลือกผักกะเพราดีกว่า
มันเห็นบอกว่ามัน เค็มดีใช่ไหม
I mean the
อืมมันเค็ม
มันเค็มนิดนึง
language บอมอยากได้ข้าวอ่ะ
อื
เอ้า
ม
อันดับแรกมารีวิวอาหารก่อนคือเราว่ามันรสชาติเค็มเกินรสชาติไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอามูดเอาบรรยากาศอ่ะร้านนี้ก็แปลกใหม่แต่ว่าคือมันเค็มอ่ะ
เยี่ยม
ใช่มันเค็ม
มันเค็มไปหน่อยไม่รู้ว่า
มันเค็มไปหน่อย
ก่อนหน้านี้ที่คนอื่นเข้ามากินกันอ่ะรสชาติจะเป็นยังไงแต่ว่าครั้งนี้เรามีความรู้สึกว่าเรื่องรสชาติอาหารไม่ก็ประทับใจเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องการได้เปิดโลกอ่ะเราว่าโอเค อากาศค่อนข้างร้อน
ร้อน
เริ่มร้อนแล้วตอนแรกกูบอกว่าคิดในใจว่าเออวันนี้อากาศก็คือไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่อากาศดีกำลังไม่ร้อนมากตอนนี้กูไม่อยากจะพูดแล้วคำนี้เพราะว่าเริ่มบึบบับแล้วตอนนี้เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว
เพราะ ก็เหมือนที่เธอบอกไงว่าอากาศที่นี่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดมากตลอดทุกเว
เออ ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปตลาดปลากันเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่กันที่ตลาดปลาไทเปกันแล้ว
ที่เดียวร้อนมาก
ไปอากาศวันนี้ประมาณไม่ถึงสัก35องศาได้นะคิดว่านะ
เหมือนอยู่ไทยเลยอากาศอะ
จริงควรจะต้องมีแว่นกันแดดแล้ววันนี้กูก็ลืม Taipei fish market อะเห็นไหม
ไทเป fish market อะฮะ
อันนี้คือตลาดปลาของไต้หวันนะไอ้ตรงนี้จะเป็นโซนกินหลังจากที่แบบว่าเราซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อพวกซาซิมิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเลือกดูกันข้างในก่อน
อ่าฮะ
เห็นไหมคือแม่งเขาจัดทำอย่างดีอะ ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นไป
อ่าฮะ เออแต่ว่าทำดีว่ะน่ารักดีอะ นี่เหรอ
อ่ะใช่อันนี้เข้าไปอันนี้จะเป็นโซนของสด อันนี้จะเป็นหอยเชลล์โอตาเตะ นี่หอยเป๋าฮื้อ
อันนี้คือราคามันนี่เหรอ
เนี่ยก็คือเป๋าฮื้อเหมือนกันเป๋าฮื้อแล้วแต่แบบเล็กแบบใหญ่
เฮ้ยนี่คือแบบสดๆเลยเหรอเนี่ย
อันนี้หอยอะไรอะหอยครางเหรอ หอยตลับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตัวใหญ่มากนี่ไงปูทาราบะอันนี้เห็นไหมเป็นปูทาราบะ
อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้
ตัวยังเล็กอยู่เลยอะมันต้องมีตัวใหญ่กว่านี้สิเคยเห็นแบบตัวใหญ่กว่านี้อะ โดยสถานที่แห่งนี้นั้นมีชื่อว่าตลาดปลาไทเป จุดเด่นของที่นี่เลยนะก็คือวัตถุดิบสดมาก เนื่องจากคือยังเป็นๆอยู่ในบ่อเลยนะ ก็คือสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ผู้คนก็คือล้นหลามมากโดยเฉพาะซูชิบาร์อะไรนี้ก็คือแบบปังเหมือนกันสุดๆมากก็คือมาแล้วต้องลองไงมาบรรยากาศ อีกอย่างหนึ่งราคาก็คือไม่ได้สูงมากเนื่องจากเทียบกับราคาวัตถุดิบแล้วก็คือแบบว่ามันคุ้มค่ามากจริงๆวัตถุดิบก็คือสดมากและสำคัญก็คือมีปูอลาสก้าด้วยต้องมาลอง แต่ต้องขอแอบเตือนก่อนว่าปูอลาสก้าเนี่ยราคาไม่ธรรมดานะคะ
อุ๊ยอันนี้พวกซูชิเหรอ
ใช่เพราะอันนี้เป็นซาซิมิไง เป็นซาซิมิก็อาจราคาก็อาจจะสูงนิดนึงมีอูนิด้วยอันนี้
อ่าฮะ
ส่วนตัวคิดว่าอูนิมันจะรสชาติคาวๆ
คาว ไอเนี่ยนะ
ใช่ ไอ้เหลืองๆเนี่ยอูนิ
ฮะ
เนี่ย อูนิ มันแพงกับอูนิ มันไม่ได้แพงกับเนี่ย เราไปหาอันที่ไม่มีอูนิดูรสชาติราคาจะ
ไม่มันเหมือนคล้ายๆวาซาบิอย่างงี้ป่ะหรือว่า
ไม่ใช่ อูนิคือมันคาวๆอ่ะ มันแล้วแต่คนจะชอบ มันแล้วแต่จริตของคน
หรอ
แอบสูงอยู่เหมือนกันนะปลาทูน่านี้
579 บาท
นี่ไงส่วนอันนี้อูนิ อูนิเนี่ยเป็นเนี่ยอูนิแต่นี่จะเป็นไข่
อ๋อ เออน่าจะแพงเพราะนี่แหละเพราะดูแค่ถ้าซื้อต่างหากมันตั้ง925 บาท
ใช่ ใช่โอเคไม่问题好谢谢อ๋อ คือมันเป็นเซตแบบนี้เลยเหรอ คือแบบว่าเซตเป็นราคาแบบนี้ คือเซตราคาเป็นพัน 1,500
You should get this one.
ฮะ one set
One step.
second
You can open.
อ๋อ
เธอบอกเขาด้วยว่าเธอถ่ายกล้องอยู่
Ours is this one. This one. Red one.
One or this one so it,
This one.
oh yeah thank you
ดูกล้องให้เขาด้วย
Where you from?
Singapore.
Singapore. Thank you. ได้เพื่อนใหม่เฉย
เออ
งั้นเขาบอกว่าเอาเซตนี้ก็เอาเซตนี้ก็ได้
ได้หมด
นะ เมื่อกี้คนข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าสั่งเซตนี้แบบอร่อยมากเลย ไม่เป็นไรเตียวแค่คนละพันเนาะ
Yes
นะเพราะนานๆมาทีเราไม่ได้จะมาทุกวัน
อ่า
เราจะได้ไปกินของถูกกันหนึ่งวันนะคะ ก็คือเมื่อกี้สั่งไปก็คือจะเป็นเซต
ตอนนี้ป่ะ
1,980 เหรียญไต้หวัน ก็คือจะเป็นเซตนั้น แต่ไม่ได้อ่านรายละเอียดว่าอะไรบ้าง แต่เขาแนะนำบอกว่าดีมันก็ดีไง
อ่า
เออ แล้วเขาก็แนะนำว่าดี แล้วก็สั่งโค้กไปด้วย2กระป๋อง
โอเค
แล้วก็เขาบอกว่าในซูชิก็จะมีแบบวาซาบิอยู่ข้างในด้วย
อืมกูได้กลิ่นเขาแกะกุ้งแล้วโคตร
อันนี้ ก็จะเป็นอูนิ มีอูนิ มีปลาไหล มีปลาไหลราดซอสปะอันนี้ปลาทูน่า
นี่ไม่มีแซลมอน มีทุกปลาแต่ว่าไม่มีแซลมอน
มันน่าจะมีมาเซตอื่น เดี๋ยวนึง เอาโชยุอยู่ไหนนะ เอออันนั้นแหละโชยุใส่โชยุก่อนใส่โชยุ
อันนี้
น้อยไป
เอ้าจิ้มเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เรากินอูนิก็ได้เพราะว่าเรายังไม่เคยกิน
เนี่ยเหรอ
ใช่
ก็เหมือนไข่ปลาปะ
มันจะขาวๆมันเป็นหอยเม่น
หอยเม่น
ใช่ไอหอยเม่นไอดำๆอ่ะไอกลมๆดำๆที่ว่าข้างนอกมันมีหนามอ่ะและคราวนี้ข้างในมันจะเป็นเหลืองๆอ่ะ
กินแปลก
เราลองกินดูนี่คือการกินอูนิครั้งแรก
ๆขอลองชิมดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
เลยเออชิมมันจะคาวๆ
ต้องจิ้มไหม
ไม่จิ้มลองชิม original pure ๆชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย
อืมไม่ได้
ไม่ได้ คือถ้าชอบก็ชอบ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย
มันคาว
เออก็บอกแล้วมันคาวๆ รสชาตินี้กินได้แต่กินเยอะจะเวียนหัว
มึงกินเลย
อ่ะผ่านเนาะไม่เอาเนาะ
<laughs> ผ่าน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวโชว์กล้องให้ทุกคนดูว่านี่จะเป็นอูนิเห็นไหม
อ่ะ
แต่ไข่อูนิใหญ่มากอันนี้ ดู อืม
เป็นไง
อืม
อร่อย
อืม
ไม่คาวเหรอ
เคยกินมาแล้วไงกินได้ ใครรู้ก็เม้น
เออ
ไม่จิ้มเหรอจิ้มก่อนไหมหรือจะสดๆเลย
อุ้ยมันเหมือนมันมีได้กลิ่นวาเออวาซาบิอยู่ข้างในใช่ไหมนี่
มันจะไปอยู่ข้างในใช่
อืม
ปลาดีไหม
เดี๋ยว นุ่มมาก
อ๋อ
อืม
อันนี้จะเป็นมันจะเป็นซุปอันนี้ ซุปมิโซะอันนี้ซุปมิโซะเดี๋ยวเราค่อยกินกันไม่เป็นไรปิดฝาไว้ก่อน แต่ก็น่ากินจิ้ม
แต่มันไม่เหมือนเนื้อปลาเนาะ
ฮะ
มันเหมือนเนื้อแบบเนื้อวัว
เนื้อปลาเนื้อปลาใช่เนื้อปลาแต่ว่ามันเป็นเนื้อปลาที่แบบเกรดมันดี อืม อร่อยมาก ดูอร่อยไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นสี เหมือนเนื้อวัวมากอะไม่รู้ปลาอะไรสีโอ้ยอันนี้น่ากินสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูอันนี้จะเป็นสีเนื้อวัวนะกิน
Thank you. อื ม
อันนี้จะเป็นเซตรวม ดีมากเซตเนี้ย 1,980 อันนี้จะเป็นเป๋าฮื้อ
อันนี้มาอีกแล้ว
อูนิมาอีกแล้วแล้วก็หอยนางรมแต่ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด เนาะ ฉันอยากลองชิมปลาในซุปนี้ดูอะว่า มันเป็นอะไร
ปลาหัวปลา
อ๋อเป็นท้องปลาเดี๋ยวขอชิมหน่อยสิ
แซลมอนปะ
อันนี้เป็น
แล้วอ๋อ
ท้องปลาแซลมอนเห็นไหมเห็นไหมทุกคนอันนี้เป็นท้องปลาแซลมอนจริง ก็เหมือนเอาปลาแซลมอนไปย่างก่อนแล้วก็เอามาทำซุปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งไม้นะคะน่าจะเป็นเนื้อปลาได้อย่างหนึ่งเพราะมันเป็นเหมือนปลาย่างอันนี้ตีซะว่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมดกันคืออันเนี้ยคือแบบเดี๋ยวทำไงอ่ะมันแบบแทรกมากสวยนะดูความลายเนื้อเห็นไหมนี่กล้องแบบโฟกัสสวยมากเลยมีความเป็นลายเนื้อมีความเป็น
อ่ะ ถ้างั้นฉันจะกินเนื้อปลานี้
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะน่าจะเลิศเนาะ
ใช่มันไม่มีไง
อืม
มากินด้วยกันกินด้วยกัน
หนึ่งสองสาม อืม นุ่มมาก
อันนี้ได้
นุ่มมาก
รสสัมผัสนุ่มมาก ก็ดู เห็นไหม จะเป็นหอยเป๋าฮื้อเนื้อแน่นๆเลยลองชิมดูว่าหอยเป๋าฮื้อจะหอมไหมนะ เหมือนมีความเป็นอะไรนะแบบน้ำจิ้มเป็นซีอิ๊วอะ เป็นหอยสุกแล้วส่วนตัวรสชาติไม่ได้ว้าวกับหอยอันนี้
กลิ่นหอยแค่นั้นเองแต่มันหนึบหนับเหมือนปลาหมึกเลย
ขาปูอลาสก้าย่างขาปูทาราบะ นี่คือกรรไกรอะตอนแรกกูนึกว่ากรรไกร
มันติด
NG นึกว่ากรรไกรพัง มันจะเป็นอันยาวอันนึงยาวอันนึงสั้นนะ
มันติด
ติดเปลือก
กล้ามปู
ติดเปลือกอ่ะ นี่สอดเข้าไป ตัดชึบ
อืม อร่อยอ่ะ
เนี่ยเป็นคนไม่ชอบกินปูเพราะว่าหนึ่งแกะยากแค่นั้นเองจริงๆมีเหตุผลแค่นี้ในการที่จะเลือกไม่กินปูเพราะ
ลองกินดู
อืม
มันเค็มๆอ๋อเหรอใช้มือเหอะ
ไม่เขาใส่เกลือเยอะเกินไปหรือเปล่า ใช้มือเถอะเพราะว่ากูก็ว่างั้นอุ้ยข้างในน่ากินมาก
จริงๆอืม อร่อยอ่ะ ไม่ใช่เปลือกมันก็เป็นเนื้อปูอ่ะกินอย่างเงี้ยยังไงอ่ะ
นะ
อืม
มันน่าจะเค็มกับเกลือแหละ
เออ
แต่เปลือกข้างนอกสวยมากแบบ ชุดเกราะมนุษย์แบบใน เรื่องอุลตร้าแมนอะไรแบบนี้แบบอันนี้น่า
ไม่เหมือนอันนี้กรอบเพชรเจ็ดสี
เกราะเพชรเจ็ดสี คือคอซาซิมิอันดับแรกคือต้องรู้ก่อนว่าปลาบนจานเนี่ยคือปลาชนิดไหน
อืม
คือคุณเองเหมือนสมมุติว่าหลับตาปุ๊บปลากระพงเรารู้แล้วว่ารสชาติเป็นแบบไหนปลาดุกรสชาติเป็นแบบไหนและถ้าเกิดว่าเรากินปลาดุกปกติเรากินปลาดุกอยู่แล้วแล้วเราได้มากินปลาดุกที่แบบเฮ้ยปลาดุกชนิดนี้คือเป็นปลาดุกที่เลี้ยงด้วยอาหารพิเศษมันก็ทำให้รู้ว่าอ๋อปลาดุกแบบไหนอร่อยปลาดุกแบบไหนไม่อร่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องซาซิมิอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วอยู่ๆปรับมากินเนี่ย
มากิน
เราก็อาจจะแบบว่าก็เนื้อปลาเฉยๆอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังพอมีความรู้อยู่บ้างที่แบบว่าเอ้ยปลาอันนี้แบบมีการที่แบบว่ามีมันแทรกอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าอ๋อมันแทรกหนึ่งมันจะละลายในปากแต่ว่าเราต้องรู้ว่าถ้าเกิดมีมันแทรกเราอาจจะเลี่ยนอะไรประมาณนี้นะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นไปหาความรู้มาก่อนนะคะอย่ามาบุมบั่มแบบเราเลย
ตอนแรกเราก็ไม่ได้บุ่มบามไงแต่ว่าค่อนข้างเขาแนะนำไงว่าเซตนี้
เส้นนี้อร่อย
เซตนี้โอเคไงอร่อย
ไม่ติดว่าผัวเขาหล่อไงเมื่อกี้น่ะแล้วก็แบบว่า
เออ เอออันนี้ก็จริง
ก็ อะไรก็
<laughs>
แรงบันดาลใจก็บึ้มเลย 2,000 คนละพัน รสชาติไม่ถือว่าแย่บรรยากาศก็โอเคแต่เมื่อกี้ติดจริงๆคือขาปูทาราบะค่อนข้างเค็ม
แค่นั้นเลย
คือคนว้าวก็ว้าวคนไม่ว้าวก็จะอาจจะบอกว่าปกติ
ใช่ ถ้าคนชอบกินก็รู้สึกว่าเออดีอ่ะถ้าคนชอบกินอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเก็บ footage กัน เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้เขาน่าจะอันนี้แล้วยังเนี่ยไหมเขาตั้งเต็มแล้วเห็นไหม
เฮ้ย อ่าอ๋อเมื่อกี้ไม่เต็มเลย
บอกแล้วว่าเขาตั้งแป๊บเดียวก็น่าจะเต็มแล้ว เมื่อกี้น่าแสดงว่าอันถูกๆเขาหยิบไปหมดแล้วไง แล้วก็เลยแบบตัดสินใจแบบประชดชีวิตแม่งกูแดกของแพงเลยละกัน เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้กูไม่น่าจะเค็มหรอก
ฮะ
เซตนี้345เองอะ
ไหน
เนี่ย นี่ถูกนะเนี่ยถือว่าซาซิมิแบบดีๆเลยนะมันจะสีแดงเข้มแบบเนี้ยคือเนื้อค่อนข้างดี
สองสี่หกหกชิ้นอ่ะทุกคน 579 บาท
ใช่ ตกก็คือชิ้นละเกือบ100อะ
อ่า
โอ้โหเห็นแต่ข้างนอกกูเหมือนจะตาย รีวิวหน่อยว่าตลาดปลาไทเปเป็นยังไงบ้าง
โอเคทุกคนของของสดอ่ะ
สำหรับคนที่ชอบปลาแซลมอนปลาทูน่าแล้วก็ปลาอะไรก็ได้ที่มาเป็นแบบซาซิมิอ่ะ
ของสด อ่าฮะ
แต่ข้างหน้าหล่อมากเลย
เออเหลือจริงสามคนเลยมารวมมาเลย
เอออีเหี้ย ดูแต่ผู้ชายมากงงจริงๆคือคนที่ชอบซาซิมิมาได้ซาซิมิราคาไม่แพงมากก็คือประมาณ 400-500 บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดประสบการณ์แบบว่าเหมือนกินซาซิมิภายในร้านแล้วก็อยากกินของที่มันอัปเกรดขึ้นไปหน่อยแล้วก็บรรยากาศที่โอเคเนี่ยสามารถไปกินแบบเราได้นะตัวแล้วก็คือเคยมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้ปูอัดเพิ่งมาครั้งแรก happy ไหม
happy ทุกคนโอเคมาก
เราว่าโอเคเราว่าโอเคคือ
เอออยากให้ทุกคนได้มา
ก็ยังเป็นสถานที่ที่แบบว่ามาไทเปควรจะต้องได้มานะ
ใช่
วิธีการของเวลาได้ชานมของที่นี่มาแบบนี้ก่อน
อ่า
นี่ให้ดูให้มันจะเป็นเห็นเป็นไข่มุกดำๆแบบนี้เหมือนขี้ชะมดแบบนี้
อ่า
แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สัก 4-5 ครั้ง แล้วก็เจาะกิน จบ
อืม เออหอมอ่ะ
อร่อยไหม
หอมอืม อร่อย
แต่ไข่มุกจะไม่ได้นิ่มเหมือนเมื่อวาน
ทุกคนดูราคา
60 บาท
อร่อย